เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พ่อของฉันเนี่ยต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด เลยให้ฉันเนี่ยมาสัมภาษณ์งานคนที่จะเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ ทุกคนอาจจะรู้ชื่อคนนี้แล้วนะคะ เป็นคนที่ดังมากๆ เป็นคนจับงู ทุกคนรู้จักเขาไหมคะ ให้คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร เชิญเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ความรู้สึกตอนนี้นะครับ ก็มีตื่นเต้นบ้าง
อ๋อ ตื่นเต้น ค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
นิรุตชมงามนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิกนะครับ
อ๋อ ชื่อเล่นว่านิกเหรอคะ ฉันเป็นคนที่ชอบดูคลิปพี่มากๆเลยนะคะ